ข้าวไข่ทอด กรอบ หมูทอด เป็นตำไทยที่หน้าตาไม่ค่อยไทยเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยากเผ็ดจ้ะ อยากเผ็ดจักน้อย ถั่วนี่ปาริดาชอบใส่ทีหลังหรือว่าคลุกๆเอาเนี่ย ถ้าตำนี่คือไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่อร่อย หน้าตาข้าวทอดเรา หมูทอด ตำไทย ถ้าไม่มีถั่วลิสงนี่คือ มันก็ไม่เป็นตำไทยนะปาริดาว่านะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวกับปาริดาเด้อ มีอะไรก็กินกินไป เนาะพี่น้องเนาะ กินเผ็ดแน่ กินบ่เผ็ดแน่ก็ว่ากันไป มากินกินพี่น้อง ตั้งแต่รู้ว่าส่วนผสมส้มตำมีประโยชน์อ่ะ รู้สึกอยากกินหลายๆพี่น้อง อันนี้ไปจะทำแบบคล้ายๆกับข้าวทอดแบบมีคลุกเครื่องนิดหน่อย พอมันหอมๆเนาะก็ชุบไข่ทอด ก็มีรสดีด้วย ไม่ใช่ข้าวมันนะ ไม่ได้ใส่กะทิ อร่อยดี รสชาติคล้ายๆกินขนมอะ อุ๊ย มีอะไรก็กินไปพี่น้อง ลูกหลานที่เลี้ยงบ่ไหวเด้ ลำพังตัวเขาก็สิเลี้ยงตัวตะของลำบากอะเนาะ ทุกมื้อนี้ แค่นี้ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มีความสุขอะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเยี่ยมชมอะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะเพลิดเพลิน Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.